สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะครับ มื้อนี้ น้องป้ายกับอุ้มบุญสิไปไสน้อ อุ้มบุญก็ยังน้ำตาไหลอยู่คือเก่า โอ้ยพ่อก็ลืมยาไปมาก ลืมซ้ำ เอายาใส่ให้แล้วครับแต่ว่ายาสมุนไพรบ่ทันได้ใส่ นี่น้อง ป้ายกับน้องอุ้มบุญก็สิ พากันไปตัดหญ้าครับ อยู่ข้างบ้านนี่แหละครับ ตัดหญ้ามากินเจ้าของเองเด้ออุ้มบุญเด้อพี่ป้ายพาไป เอาจะพากันไปได้บ่ได้หญ้ามากินบ่น้อ เห็นบ่ล่ะ ตัวผู้ตัวแม่ เอาขันไว้ขึ้น เลดเด้อของแพง
เหยียบ
ไปพาน้องไปใส่รถ เอารถไปนำ เป็น ขี้ตมย่ำเศร้า โอ้โห ไป ใส่ไปเลย ไปใส่ไป เดินก่อนเลยเดินหน้าเลยเดี๋ยวอุบุญยางน้ำกลน ไปแล้ว หากินแล้ว เออย่างกันสินี่แม่ พ่อไปนำกันได้เนี่ย อันนั้นจะอีหยัง วนหน้าวนหลังอยู่ โอ้สาว มีตังกับมาตัวนี้มารออยู่นี่ คุณนาย เออนี่ละกอหญ้านี่นะ4-5 กอนี่ เกี่ยวเลย เออเกี่ยวใส่รถ ตังเอาหญ้าขึ้นรถตัง <laughs> จับนี่สิแม่นายจับเกี่ยวข้างหนึ่งจังสิ บ่เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน เออ บ่จะอย่าจับง่ายจังซั่น เอามือจับจังซี่ทางใต้เออทางใต้ เออนั่นล่ะเกี่ยว บ่เคยเกี่ยว เด็กน้อยบ่เคยเกี่ยวข้าว บ่เคยเกี่ยวหญ้าเออจังซั่นล่ะ ดึงเทียบปืดทีเดียวเลยไหมดึงปืดทีเดียวเลย เข้าบ่ <laughs> เออตัดไปเรื่อยๆมีเขาเองดอก เออว่างไว้นั่นละว่างไว้ละ เหยียบกระทั่ง เอามายืนอยู่อย่างนี้คุณนายไปซอยพี่ป้ายปะ <coughs> เอา จะได้กินบ่น้อ ล่ะดึงเอาเลยล่ะ เอาเดี๋ยวก้อนหนึงแล้วเอา หลาบ่กินหยังเลยจะมุดปลาอย่างเดียวเอา เพิ่งให้พี่อ้าย ให้พี่ป้าย เกี่ยวก่อน เกี่ยว เลยบ่น้อคือยำถิ่มหมดแล้วน้อ หางามเลยนี่ เอาน้ำออกก่อน เออนั่นกินเลย เอามุดปลากันแล้วครับ หลายอย่าจับจังสั่นแหม จับสอดไตจังซี่ เออหงายมือหงายมือเออนั่นล่ะ เด็กน้อย เด็กน้อยเกี่ยวหญ้าให้กันกิน <laughs> อย่าหากินเองเลย บ่แม่นต้นตะไคร้เด้ครับต้นหญ้า คือต้นหญ้าหยังดอก หญ้าแหล่ๆแม่นบ่ล่ะ เอิ้นหญ้าอัน หญ้าแหล่ ใบใหญ่ๆ นั่นเช้าเลยเออนั่น ดึงกินเองเลยเออ เป็นหยังล่ะ เอาดึงแห้งๆ ค่อยๆไปเรื่อยๆขาดเองดอก ซากทีละเส้นสองเส้น โอ้ ได้น้องกินบ่น้อพี่ป้ายนี่น้อ พี่ชายกับน้องสาวมาเกี่ยวหญ้า เออ ขึ้นค้อนก็สิขึ้น หญ้าแซ่บบ่ หญ้าเป็นตาแซ่บบ่ <laughs> สิได้เกี่ยวบ่ไปบังเขาไว้ เอาเกี่ยวเร็ว ได้จังหวะเร็ว อีหล่าบ่กวนล่ะ โอ้ยยำหญ้าสิหมด หญ้าแซ่บๆนี่ล่ะ เกี่ยวให้หมดเลยนั่น เกี่ยวต่อใหม่เบิ่ง หลุดป่าแล้วพี่น้องเอ้ย หลุดป่าหญ้า ดึงเอาอีกเลย ตัง อยู่เฮ็ดหยังคือบ่มาซอยเพิ่นซอยกัน หยำหยังบุน่ะ อันนี้บ่แม่นหญ้าลำครับเป็นหญ้า คืออิหยังล่ะ หญ้าเขียวๆ หญ้าแลหญ้าแล ใบใหญ่ๆ แต่ก็กินแน่ครับบ่ไก่กินดีคือหญ้าใบเขา เอาปลาแล้วสาว เอาคนงานใช่ไหมสาแท้คนงานเกี่ยวหญ้า ใส่มือให้กัน เกี่ยว เอาทีละ 2-3 ต้นก็ได้ละ มันเกี่ยวง่าย งานนี้ไม่ได้ปลูกครับ เพราะเกิดเอง เออน่ะ เออน่ะ ลกขึ้นมา <laughs> นี่ก้อนนี่ โค้มไปใส่ ขึ้นค้อนแล้ว นี่หยัง
เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์ โอ้เสียงตุด แปดๆเลย คนให้กำลังใจกันนี่ มีตังเลย จงมวนแต่นอนนั่นนะ <laughs> ถือเขาได้ <laughs> มวนโพดก็ว่าตัดหญ้าให้กินแน่ว่า กินหยังเยอะลูก กินหยัง มัมมัมมัม เนี่ย กินได้ล่ะแต่อย่างนั้นกรอบ เกี่ยวหมดเลยล่ะเกี่ยวหมดเลย ไปนั่นอีหล่าเรื่องกินล่ะ หิวแล้ว นั่น บังพี่ไว้ เฮ้อเฮ้อเฮ้ออย่าเข้าไป
น้ำ
น้ำ
มา
ออกมาออกมาให้พี่เกี่ยว
สั่งปลา
สั่งปลาติ ออกมาให้พี่เกี่ยว เนี่ยอยากกินแล้วนั่นใส่ปากเลย มีตังกินก็เป็น <laughs> สิได้เกี่ยวบ่นี่ หญ้า ทางป่าอีหลี เขาตะป่านั่นมาทางดัก
ของป่า
นี่ตัดมาตัดทางดักนี่เออ เออเกี่ยวเลย มาดึงเด้อพี่น้องเอ้ยเด็กน้อย หากินเจ้าของเอง เกี่ยวกับบ่ได้ เด็กน้อยก็วน
กินมาเลย
เอาทำนั่นล่ะเดี๋ยวพ่อมาเกี่ยวเอาเอง เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถแล้วก็ใช้ไป หอบขึ้นรถ ยับออกไปให้น้องหันน้องไว้ทั้งพุ่น ย่างไป วนมา วนมา เออเลย วนแล้วหอบ หอบใส่รถ เออ เอาไปหมองลักหมองเก่าเอาทำนี่ก่อน
ออกไปดีกว่า
เออไปหอบไปก็ได้ ได้กินแล้วพี่น้องหอบหนึ่งเอาไว้นี่ละเดี๋ยวพ่อมาเกี่ยว
เกี่ยวไว้บ่
บอกไปเลย ตังมาไหมพี่เกี่ยวใหญ่พ่อ ไปแล้ว แต่อย่าหากันกินละหอบหนึ่ง ไปหมองเก่าไปหมองเก่า หลายอยาวนไหม
จะได้ก่อนจ้าก่อน
จ้าจ้าเอายังก่อน จ้า เออ จ้าจ้าเสียง
จ้าก่อน
เสียง เอาจ้าก่อน จ้าจ้าให้สวย
จ้าเร็ว
บอกซ้ำ เอาให้น้องกิน ผูก
เฮ้ยดึงให้แม่บ่
บ่ แม่หยามีอยู่ ขอบคุณทางโครงการนะครับเด้อขอบคุณทางโครงการโฆษณาจักรขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกๆท่านนะครับขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ นะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านทุกโครงการนะครับ
นะคะ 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 หมด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ
นะคะ
ขอบคุณนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับรอชมคลิปหน้าต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ